สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางน้ำทิพย์ อิทธิศักดิ์ธนเดช คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ของโรงเรียนเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะ คุณครูบรรจุที่โรงเรียนแห่งนี้เป็นแห่งแรกเลยนะคะ ในชีวิตของการเป็นข้าราชการ ตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคม ปี 2548 ค่ะ แล้วก็อยู่กับโรงเรียนแห่งนี้เป็นระยะเวลา 15 ปีแล้วนะคะ ดิฉันมาในช่วงของที่ท่านอดีตนายกสุเทพ นุชสวงนะคะ ซึ่งท่านก็มีความรู้ความเข้าใจในด้านของการศึกษาเป็นอย่างดีมาก หลังจากนั้นก็เป็นท่านนายกปกรณ์ จีนาคำนะคะ ท่านก็ส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาของนักเรียนเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ทำให้เรารู้ว่าโอกาสเป็นสิ่งที่จำเป็นและก็สำคัญมากสำหรับเด็กๆในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ค่ะ สำหรับรางวัลนี้นะคะ ดิฉันได้รับรางวัลครูดีเด่น สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีพุทธศักราช 2562 ค่ะ จากมูลนิธิช่วยการศึกษาท้องถิ่น และกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นค่ะ รางวัลนี้นะคะ เป็นรางวัลที่คัดเลือกจากคุณครูที่มีประสบการณ์ในการทำงานด้านการสอนเป็นระยะเวลามากกว่า 3 ปีนะคะ ซึ่งรางวัลนี้ก็คุณครูก็ได้รวบรวมจากประสบการณ์ทำงานที่เกิดขึ้นจากนักเรียนจริงๆค่ะ จากการได้ส่งเสริมนักเรียนในด้านต่างๆ ทั้งด้านสติปัญญา ด้านทักษะ ด้านคุณธรรมจริยธรรม และการดูแลเอาใจใส่บุตรหลานของผู้ปกครองที่ได้นำมาฝากไว้กับโรงเรียนเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน หลังจากที่ได้รวบรวมแล้วก็ได้เขียนบรรยายถึงกระบวนการทำงานต่างๆ ให้เป็นภาพที่ชัดเจน พร้อมกับประกอบรูปภาพเอกสารที่เป็นเชิงประจักษ์ ส่งไปให้คณะกรรมการในระดับจังหวัดได้พิจารณา หลังจากที่ กทจ. พิจารณาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ผลการคัดเลือกส่งไปยังองค์กรปกครองท้องถิ่นค่ะ ก็คือกรมส่งเสริมของเรานี่แหละค่ะ ที่ได้คัดเลือก แต่ละจังหวัดก็จะคัดเลือกจังหวัดละหนึ่งคนค่ะ รางวัลนี้นะคะ ก็ทำให้คุณครูได้มีกำลังใจในการทำงานต่อนะคะ ในการเป็นครูแต่ละคนนะคะ ก็คงไม่ได้หวังรางวัลอะไร สิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจมากที่สุดนั่นคือการประสบความสำเร็จของลูกศิษย์ค่ะ ถ้าลูกศิษย์ประสบความสำเร็จถูกต้องตามทำนองคองธรรมนะคะ คุณครูที่สอนก็ย่อมมีความภาคภูมิใจ ดังนั้นรางวัลนี้ถือได้ว่าเป็นรางวัลที่เกิดจากความภูมิใจในด้านของการทำงาน ที่ทำให้ไม่ใช่แค่เราที่รู้เองนะคะ แต่ทำให้คนอื่นที่เขาได้มองกลับมายังโรงเรียนแห่งนี้ กลับมายังคุณครูที่สอนนักเรียนนะคะ เขาได้เห็นว่าสมควรที่จะให้คุณครูเขาได้เป็นที่รู้จักนะคะ ก็ภูมิใจนะคะที่เราแม้จะอยู่ในโรงเรียนเล็กๆ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ แต่ก็ได้รับรางวัลในระดับประเทศนะคะ ก็ขอให้รางวัลนี้เป็นกำลังใจให้กับคุณครูท่านอื่นๆนะคะ ว่าเราทำความดีอยู่ตรงจุดนี้ ก็ยังมีผู้ใหญ่ที่เขามองเห็นการทำงานและความเสียสละของการเป็นครูค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกท่านที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ที่สำคัญค่ะ ต้องขอบคุณนักเรียนนะคะ ที่น่ารักแล้วก็เคารพคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ทุกๆท่านนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ ดิฉันก็อยากจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ปกครอง หากว่านักเรียนคนใดก็ตามนะคะ ที่คิดว่าดิฉันสามารถช่วยเหลือในด้านทั้งเรื่องของการเรียนนะคะ ในกลุ่มสาระวิชาภาษาไทยนะคะ หรือว่าต้องการคำปรึกษาใดๆ ดิฉันจะช่วยเหลือเต็มที่ แล้วก็จะทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดค่ะ